สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox เกม Fisch นะ Let's go ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีทำเบ็ดแมวนั่นเองนะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยทุกคนจะต้องตามหาน้ำวนก่อนนะ แล้วก็มาลงที่ The Depths ฮะ ไปเลย เราจะต้องไปที่ห้องดนตรีกันก่อนนะครับ ชึบ คือพี่ก็ไม่ได้ save ไว้เนาะ ใช้เวลาเดินทางแป๊บหนึ่งฮะ สำหรับใครที่จะทำเบ็ดแมวเนี่ยแนะนำให้ save จุดเกิดไว้ที่ห้องดนตรีนะ ส่วนวิธีเปิดห้องดนตรีเนี่ยผมก็สอนไปแล้วเนาะ ทุกคนจะต้องใช้หิน Enchant Relic ที่มันติด Chaotic เนี่ยใส่ลงไปนะ หรือว่าหินดำนั่นเองครับ ปุ๊บ ไปเข้าห้องดนตรีเลยเนาะ หลังจากที่เรามาห้องดนตรีแล้วเนี่ยเริ่มภารกิจนะครับ เราจะต้องพูดคุยกับ NPC คนนี้เนาะ เนี่ย ผู้หญิงนะ น่าจะเป็นผู้หญิงอะ ผู้หญิงแล้วก็มีน้องแมวอะน้องแมว3ตัวเนาะ สีดำ สีส้ม แล้วก็สีขาวนะครับ พูดคุยไปได้เลยเนาะ หลังจากที่เราพูดคุยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะสุ่มภารกิจมาให้เรานะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยพี่ได้เป็นภารกิจเนี้ย เห็นไหมฮะ ภารกิจ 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 มันจะแตกต่างกันออกไปนะ เขาจะให้เป็นคำใบ้มานะครับ แล้วก็จะมี 5 ภารกิจเนาะ แต่ละคนก็จะได้ของที่ต้องตามหาแตกต่างกันไปนะ ส่วนตัวเนี่ยพี่ได้ภารกิจอันนี้นะ มันจะเป็นอันที่4ฮะ ของพี่เนี่ยเขาให้ไปหา Coral Emperor เนาะ เป็นปลาระดับ Legendary ฮะ ไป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 เดี๋ยวผมไปหาแล้วกันนะ ใครที่ได้ภารกิจเดียวกับพี่นี่ก็ดูไปเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่บอกวิธีหาเนาะ เขาต้องการให้เราหาปลาระดับ Legendary อยู่ที่เกาะแกนลีฟนั่นเองนะ ตรงนู้นเลยฮะ เกาะสีตัวหนังสือสีม่วงฮะ ไปเลยไปเลย ปลาที่เราต้องตามหาเนี่ยมันต้องติด Abyssal ด้วยนะ Abyssal Abyssal ไม่ได้หายากนะครับ เดี๋ยวพี่มีเคล็ดลับมาบอกนะ ไป นี่เนาะ มาที่เกาะแกลีฟนะฮะ แล้วก็มายืนตรงนี้ ตรงนี้ตกออกได้บ่อยมากนะ ชิป เรามาดูหน้าตาปลาที่เราต้องหากันก่อนนะ Coral Emperor ติด Abyssal อ้าว bug ครับ โอเค นี่เนาะ Coral Emperor เนี่ยจะเป็นปลาระดับ Legend นะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เปิดสมุดให้ดูฮะ Grand Reef Grand Reef นี่เลย จะเป็นปลาระดับ Legendary นะฮะ ตกไม่ได้ยากเนาะ แต่ว่าการให้มันติดสถานะเนี่ยก็ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ เนี่ย Coral ของพี่มัน bug นะครับ พี่โชว์ไม่ได้เนาะ เนี่ยตัวนี้ Coral Emperor ติด Abyssal นะฮะ นี่ อันนี้พี่ทำเป็นตัวอย่างเนาะ ปลาเนี่ยมันจะต้องติดสถานะสีน้ำเงินแบบนี้นะ ส่วนวิธีการหาเนี่ยก็ไม่ยากครับ ให้เราเฮาเบ็ดเนาะ เบ็ดที่เราต้องใช้เนี่ยจะเป็นเบ็ดน้ำวนนะ Rod of the Depths นั่นเอง เป็นเบ็ดราคา 750,000 นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้เบ็ดนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันมี passive ที่ดีอะ ความสามารถก็คือจะทำให้เราตกปลาที่มันติดสถานะ Abyssal เนี่ยเพิ่มขึ้น 30% แล้วบวกกับที่เราบวก buff ไปเนี่ยก็เป็นเพิ่ม 40 นะ คือใช้เบ็ดเนี่ยตกเนี่ยง่ายมากเลยฮะ ส่วนตัวผมใช้เวลาตกไม่ถึง 20 นาทีก็ได้แล้วนะฮะ Coral Emperor ติด Abyssal นะ โอเคครับ ถ้าใครได้แบบเดียวกับพี่ก็ทำประมาณนี้เนาะ เนี่ยตกตรงนี้ มาเดี๋ยวผมตกให้ดู จึง ตกไปเรื่อยๆนะ ปลามันก็ดิ้นอยู่เหมือนกันนะ ส่วนเหยื่อที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นเหยื่อ หนอนทองเนาะ เพราะว่ามันบวก Resilience ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าปลามันดิ้นนะ โอเค ไปผมจะกลับไปที่เดิมแล้วกันนะ Coral Emperor ติด Abyssal นะ ไปผมจะส่งแล้วนะ ตัวผมมัน bug อยู่นะ โอเคครับ หลังจากที่เราส่งไปแล้วเนี่ย ภารกิจมันจะสำเร็จเนาะ เนี่ย เรียบร้อยนะ เราจะได้เป็นตะเกียงแมวมานะครับ ดูซะหน่อยสิ ตะเกียง ตะเกียง รู้สึกว่าจะเป็น lantern นะ ตะเกียงแมวอันไหนว่า นี่ไง ผมได้มาแล้ว ตะเกียงน้องแมวนะครับเฮ้ย น่ารักดีเนาะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ตัวเราเนี่ยมันจะมีแมวมาเกาะบ่านะครับ แล้วก็ตะเกียงแสงค่อนข้างสว่างดีนะ เนี่ยดูว่าแสงสว่างเลยอ่ะ เออ น่ารักดีครับ ขั้นที่1เนี่ยเราจะได้เป็นตะเกียงเนาะ แล้วก็พูดคุยไปขั้นที่2นะ ดูสักหน่อยสิว่าขั้นที่2เนี่ยผมจะได้เป็นภารกิจอะไรนะ อะไรเนี่ย In the shadow of far a frozen shadow อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแปลเนาะ ดูสักหน่อยสิ เขาจะให้คำใบ้เรามานะ แล้วเราก็ต้องมาดูด้วยว่าเราจะได้ภารกิจอะไรฮะ นี่เนาะ Kitten เป็น part 2นะครับ ภารกิจน้องแมวเนาะ ภารกิจของผมเนี่ยจะเป็นภารกิจที่ 3 นะครับ part 2เนาะ ให้ตามหาฉลามนั่นเอง Let's go เอาง่ายๆก็ครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือปลา legendary ที่มันอยู่ในที่ Enchant Bed นั่นแหละ น่าจะตกไม่ยากเนาะ ตัวนี้แป๊บเดียวก็เจอละ ผมต้องตามหาฉลามระดับ legendary นะ ให้มันติด frozen ด้วย ใช้ Arctic Rod นะฮะ ถ้าใครได้ภารกิจเดียวกับผมนะ ยาวๆเลย เนี่ยมันจะติด frozen นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมตกได้แล้วนะ Frozen Umbra Shark นั่นเองอะ Let's go กลับไปส่งภารกิจกันต่อนะ ภารกิจที่2 part 2ครับ มา จะให้ดูนะ เห็นไหมครับ เขาต้องการ Frozen Umber Shark นั่นเองนะฮะ ไป ส่งเลยเนาะโอ้ย ตัวใหญ่ด้วย Frozen นะ นี่ไง เอาไปเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้เบ็ดนิโคมาแล้วเนาะ นิโค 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 เบ็ดแมวแน่เองนะ นี่เรียบร้อยครับ ผมได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ โอเค ไป ต่อไปก็ part 3กันเลยเนาะ ผมจะทำให้มันผ่านให้หมดเลยอะโอเค ดูสักหน่อยนะว่าภารกิจต่อไปเนี่ยของผมจะเป็นอะไรนะ ดูซิดูซิดูซิของผมนี่มันจะเป็น hex นะ hex เหรอ โอเคผมเจอละไอตัวนี้ที่ผมต้องตามหานะครับ ออฟฟิศเหรอ เป็นปลาระดับ mythic เนาะ หาได้จากทะเลเหรอครับ ไปไปไปเดี๋ยวลองไปตกกันสักหน่อยนะ ให้ติดสถานะ hex ซะด้วย โอเคได้เลย สถานะ hex ก็ต้องใช้เบ็ด no light นะครับ ไม่ได้ยากเนาะ no light แล้วก็ต้องไปตกที่ ocean ใช่ไหม ไปไปไป รู้สึกว่าปลาตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่กลางทะเลเนาะ แล้วก็ตกได้แถวลอตลิสเบย์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยตกบ่อยอยู่ ไป ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้แต่ของอะไรที่มันง่ายๆอะลอตลิสลอตลิส ตามหา old fish ที่มันติด hex นะครับ นี่สูตรเดิมสูตรเดิมนะ ผมจำได้ละ คือเราจะต้องมาตรงท่าเรือลอสลิสเบย์เนาะ แล้วก็ขับเรือออกไปนิดนึงฮะ ให้มันพ้นคำว่าลอสลิสเบย์เป็น ocean นะ นิดนึง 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 โอเคป่ะ ได้ละ ยาวๆเลยฮะ จึ๊บ เป็นปลาระดับ เอ้า ปลากระเบนนะไม่ใช่นะ ไม่น่ายากนะครับตัวนี้ ตกได้ตามทะเลทั่วไปอะ โอ้ฟิต ไป เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมตกมันได้แล้วกันนะฮะ ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ผมก็ได้ old fish ที่มันติด hex แล้วนะ ใช้เวลาตกนานอยู่เหมือนกันนะ ตกตั้งครึ่งชั่วโมงครับ เจอแค่2ตัวเอง อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ติด hex เนาะ Let's go ไปเลยไปเลย ภารกิจสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็น quest แมว part ที่3นะครับ หมดแล้วเนาะ ไป เขาให้เราตามหา old fish ที่มันติดสถานะ hex นั่นเองนะ ซึ่งผมจะส่งแล้วนะ ส่งไป ดูสักหน่อยนะว่า part ที่3เราจะได้ของรางวัลอะไรนะ โอเค รู้สึกว่าผมจะ อ๋อ เป็น bobber ใช่ไหมฮะ นี่เนาะ โคฟิตแคททอย bobber ดูสักหน่อยนะครับ bobber bobber โคฟิตโคฟิตไหนว่า นี่ไง ผมเจอละ Clownfish Cat Toy Bobber โอเคครับ เรามารีวิวของรางวัลทั้ง 3 กันซะหน่อยนะ ของรางวัลแรกเนี่ยก็คือเบ็ดแมวนะครับ เบ็ดนิโคเนาะ ส่วนของที่2เนี่ยจะเป็นตะเกียงนะ ตะเกียงก็ชื่อว่า อะไรเนาะ Secret Cat เหรอ จะเป็นตะเกียงแมวนะครับ จะมีแมวเกาะไหล่เราแล้วก็มีตะเกียงเนาะ ส่วนที่ 3 จะเป็น bobber นะครับ แล้วก็จะมีน้องแมวเดินตามเราด้วยนะ น้องแมวน่ารักแบบนี้เนาะ ใช้ของทั้งหมด 3 อย่างในการผ่านนะครับ โอเค ได้แล้ว รีวิวเบ็ดซะหน่อย roll speed อยู่ที่ 75% luck 75 เหรอ control 0.1 ยืดหยุ่น 35 น้ำหนักรู้สึกว่าจะ 11,000 นะ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าใช้ buff อะไรดีนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูซะหน่อยนะ buff อะไรที่มันดีกว่า ผมไม่รู้ว่ามันมีฟันปลาหรือเปล่านะ ลอง เฮ้ย น้องแมวเหมียวเฮ้ย น่ารักนะ ลองซิว่าเบ็ดนี้มีฟันปลาหรือเปล่านะ จึง เฮ้ย roll speed เฮ้ย ไอคอนน่ารักมากเลยอะ หวานแหววเลยอะ รู้สึกว่าจะไม่มีฟันปลานะครับ โอเคเนาะ ไม่มีฟันปลา เพราะฉะนั้นผมจะใส่ piercing ไปแล้วกันนะ roll speed มันอยู่ 65 เหรอ ขาดอีก 35 ก็ไม่เป็นไรเนาะ นิดๆหน่อยๆอะ